1 2 3
รัฐเนี่ยจะขอยืมหลังคาบ้านของพี่น้องประชาชนเพื่อติดแผงโซลาร์เซลล์
ผมถามหน่อยแล้วก็มันจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่า บ้านหลังคาเรือนเนี่ยเพื่อที่จะลดไฟฟ้า
อันนี้เป็นแค่ปลายน้ำหรือปลายเหตุมากกว่า เพราะว่าต้นเหตุที่แท้จริงที่สำคัญมากก็คือการวางแผนการผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยมีความผิดพลาดหรือไม่ต้องตั้งเป็นคำถาม
โต๊ะแดง รายการที่ให้นักการเมืองเลือกนโยบายจานเด็ดมาหนึ่งเมนู Decode จะนำจานเด็ดไปเสิร์ฟให้ถึงมือประชาชน จานเด็ดวันนี้เป็นของภราดร ปริศนานันทกุลจากพรรคภูมิใจไทย และตัวแทนที่จะมาชิมนโยบายจานเด็ดได้แก่ อิฐบูรณ์ อ้นวงษา รองเลขาธิการสภาองค์กรของผู้บริโภค และธนพัต ธนัตเจริญ กรรมการผู้ใช้พลังงานเขต 13 ผู้ใช้พลังงานภาคประชาชนครับ
ก็อันนี้เป็นนโยบายของพรรคภูมิใจไทยที่ภูมิใจจะนำเสนอต่อพี่น้องประชาชนในการเลือกตั้งครั้งนี้นะครับ เรื่องการลดค่าไฟให้พี่น้องประชาชนทุกหลังคาเรือน 450 บาท โดยมีเงื่อนไขง่ายๆครับก็คือรัฐเนี่ยจะขอยืมหลังคาบ้านของพี่น้องประชาชนเพื่อติดแผงโซลาร์เซลล์
ความไม่ชัดเจนของข้อมูลตรงนี้ก็คือว่า พรรคเนี่ยการให้ใช้หลังคาบ้านของประชาชนเนี่ยเป็นลักษณะแบบไหน เช่าใช้หรือเปล่า ยืมใช้หรือเปล่า แล้วเป็นทุกครัวเรือนหรือเปล่าติดตั้งโซลาร์เซลล์เนี่ยขนาดกำลังติดตั้งเนี่ยเท่าไหร่
แต่มันเป็นไปได้ค่อนข้างยากเพราะว่าการที่ประชาชนจะติดโซลาร์เซลล์เพื่อที่จะใช้ไฟฟ้าราคาถูกเนี่ยซึ่งต้นทุนในการที่จะติดแผงโซลาร์เซลล์มันแพงประชาชนเนี่ยไม่มีทุนที่จะสามารถที่จะติดตั้งได้ นะครับ
เมื่อติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วเนี่ย ไฟที่ผลิตได้ก็จะสามารถที่จะเอาไปขายกับการไฟฟ้าได้ ส่วนที่เกิน จากที่ให้พี่น้องประชาชน 450 บาทเนี่ยส่วนที่เกินจากนั้นก็จะเอาไปขายให้กับการไฟฟ้า ก็จะทำให้ประเทศเนี่ยมีรายได้มากขึ้น
ผมถามหน่อยแล้วก็มันจะเป็นไปได้เหรอเพราะว่าบ้านหลังคาเรือนเนี่ยเพื่อที่จะลดไฟฟ้าให้450 บาทเนี่ย ผมว่าไปลดค่า FT ที่มันได้เร็วกว่านะ
กับอีกอันหนึ่งก็คือว่าอันนี้เป็นนโยบายของพรรคเนี่ย แต่ไม่ทราบว่าพรรคเนี่ยข้างหลังแล้วเนี่ยจะมีกลุ่มบริษัทเอกชนเนี่ยเข้ามาร่วมดำเนินการเนี่ยถ้าเป็นลักษณะแบบทำให้เกิดการแข่งขันก็นับว่าเป็นสิ่งที่ดี
ตอนนี้เป็นนโยบายของพรรคการเมืองเนี่ยผมตั้งข้อสังเกตนิดนึงว่า ไปตั้งที่บ้านเรือนประชาชนเนี่ยตามหลังคาเรือนเนี่ยแล้วพรรคการเมืองเป็นผู้ลงทุนใช่ไหม
จึงเป็นที่มาของแพ็กเกจเพิ่มเติมของนโยบายนี้ก็คือสามารถที่จะซื้อรถไฟฟ้า หมายถึงรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้านะครับได้ในราคาถูกที่ 6,000 บาท โดยให้ผ่อนชำระเดือนละ 100 บาท ครับ
ยังไม่หมดเอาอีกนิดนึงไหมคะ
ยังไม่หมดอ่ะ
ยังเหลือเวลาค่ะ
พอแล้ว
นะแน่นอนว่ามันทำให้เกิดการขยายตัวทางเศรษฐกิจ ในเรื่องของการผลิตโซลาร์เซลล์ในเรื่องการจัดหาโซลาร์เซลล์หรืออาจจะไปไกลถึงการตั้งระบบโรงงานโซลาร์เซลล์ได้แต่นั่นต้องฉายภาพออกมาให้หมดนะฮะว่ามันนำไปสู่การกระจายตัวทางเศรษฐกิจได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรอันนี้เปรียบเทียบในกรณีของวัคซีนก็ได้การจัดหาวัคซีนเนี่ย ทุกคนต้องการนะในช่วงยามโควิดทุกคนต้องการวัคซีนไม่สนใจเรื่องของระบบการแข่งขันความหลากหลายของที่มาสุดท้ายเนี่ยก็เกิดการประเด็นปัญหาเรื่องการผูกขาด
ก็คือหลักๆเป็นนโยบายจานเด็ดของภูมิใจไทยเส้นเรื่องคือไฟฟ้า
ครับ ไฟฟ้าครับ
ทำไมถึงเลือกเมนูนโยบายนี้
วันนี้เรา กำลังมองหานะครับว่าเราจะหารายได้เข้าประเทศได้อย่างไร วันนี้เราจะเห็นว่านโยบายต่างๆของรัฐบาลเนี่ย มันใช้เงินค่อนข้างที่จะสูงเนาะ เมื่อใช้เงินที่ค่อนข้างที่จะสูงเนี่ย ในขณะที่รายได้ของประเทศเนี่ยมันมีอยู่เท่าเดิมเพราะฉะนั้นภูมิใจไทยเห็นว่าจำเป็นที่จะต้องหารายได้อื่นเข้าประเทศก็เห็นว่าพลังงานแสงอาทิตย์เป็นพลังงานสะอาดและสามารถที่จะทำรายได้ให้กับประเทศได้มากกว่านั้นนอกจากหารายได้ได้แล้วเนี่ยยังเดินตามเทรนด์ของโลกที่จะดำเนินนโยบายเรื่องพลังงานสะอาด
หนึ่งในมุมของผู้ร่วมดำเนินการเนี่ยยังไม่ชัดเจนว่าบริษัทนั้นจะมีที่มาที่ไปอย่างไร มีความหลากหลายมากน้อยแค่ไหนผมเป็นบริษัทรับติดตั้งโซลาร์เซลล์กลุ่มหนึ่งจะสามารถเข้าสู่ระบบโครงการ ของพรรคได้อย่างไร
ผมว่าน่าจะมีเปิดเวทีสาธารณะให้ประชาชนเนี่ยได้แสดงความคิดเห็นว่าเอ้ยคุณประชาชนคิดเห็นยังไงถ้ามีพรรคการเมืองใดพรรคการเมืองหนึ่งเนี่ยนำนโยบายโซลาร์เซลล์ติดบ้านหลังคาเรือนประชาชนทุกหลังคาเรือนโดยการลดค่าไฟ 450 บาทเนี่ย คุณคิดเห็นยังไง
หลักการของการส่งเสริม ธุรกิจพลังงานสีเขียวเนี่ยต้องเป็นหลักการส่งเสริมทำให้เกิดการแข่งขันแบบกระจายตัวไม่กระจุกตัวอยู่กับเจ้าใดเจ้าหนึ่งแต่ถ้าเกิดการกระจุกตัวเมื่อไหร่นี่นะครับผลประโยชน์ที่ประชาชนจะได้รับกับผลประโยชน์ที่เอกชนเข้ามาร่วมดำเนินการเนี่ยมันก็จะอาจทำให้เกิดรอยตำหนิ
ยุคนี้โซลาร์เซลล์ ก็อาจจะยังไม่ถูกมากจะทำให้ทุกหลังคาติดโซลาร์เซลล์ได้
คืออันนี้เป็นนโยบายของรัฐนะครับก็จะให้รัฐเนี่ยเป็นผู้ลงทุนแต่ว่าการลงทุนของรัฐเนี่ย จะใช้เป็นตั้งเป็นกองทุนขึ้นมา โดยระดมเงินทุนของในประเทศ โดยผู้ที่มีรายได้และฝากเงินไว้ในธนาคารแบบนี้ที่ดอกเบี้ยราคาต่ำดอกเบี้ยได้เงินดอกเบี้ยต่ำอย่างเงี้ย ก็เปิดระดมทุนเหมือนกับเป็นการขายพันธบัตรเป็นการขายพันธบัตรที่เรียกว่าไทยพาวเวอร์เพื่อระดมทุนก้อนนี้เอามา เป็น ทุนในการที่จะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ให้กับทุกหลังคาเรือนทั่วประเทศ 21 ล้านหลังคาเรือน นี้รายได้ที่ได้กลับมาเนี่ย อันนี้จะไม่เป็นภาระสำหรับงบประมาณของประเทศเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยเราขายได้เป็นวินาทีนะครับไฟฟ้าผลิตได้ ตั้งแต่เช้าถึงเย็นนะครับในช่วงที่มีแสงอาทิตย์เพราะฉะนั้นหมายความว่าเราผลิตไฟได้เป็นรายวินาทีรายได้ก็จะเข้ากับรัฐในทุกวินาทีเช่นเดียวกันก็รายได้ตรงนี้แหละครับนอกจากจะไปซับในส่วนของมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้าก็จะเอาไปคืนให้กับเงินกู้ที่ได้กู้กับพี่น้องประชาชนมา
ที่ไปได้ยากเนี่ยถ้าจะเป็นไปได้เนี่ยก็อยากให้ใช้เป็นสถานที่ โรงเรียน โรงเรียนหรือวัดอย่างเงี้ย มันจะเริ่มต้นตรงนั้น ดีกว่า ถ้าจะไปเริ่มต้นที่บ้านประชาชน เลยเนี่ยผมว่ามันน่าจะเป็นไปได้ยากเพราะว่าที่ยากเพราะว่าการสื่อสารระหว่าง พรรคการเมือง หรือนโยบายกับประชาชนที่ให้ทำความเข้าใจว่าเอ้ยเราจะไปติดแผงโซลาร์เซลล์ที่บ้านคุณนะสามารถลดค่าไฟฟ้าได้ ตรงนี้และค่าใช้จ่ายยังไงเรื่อง detail รายละเอียดนี้ต้องทำความเข้าใจกับประชาชนนะครับ
ถ้าจะเปรียบเป็นเมนูอาหารในร้านอาหารตามสั่งทั่วไปที่พี่น้องประชาชนเขาเข้าถึงนะครับผมก็เปรียบง่ายๆเหมือนเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวครับ เพราะว่า เดี๋ยวนะเพราะว่า ผมคิดว่าเป็นเมนูที่หากินได้ง่ายและคนทั่วไปเนี่ยสามารถที่จะ กินได้ใช่ไหมครับเหมือนกับนโยบายนี้ที่ประชาชนทุกคนเนี่ยสามารถที่จะหากินได้และทำให้อิ่มท้องเช่นเดียวกันด้วย
ที่จริงอาหารเนี่ยอาหารที่คลีนนะ อาหารที่มีประโยชน์นะแต่ว่ามันคนไม่ชอบอะ ที่ไม่ชอบเพราะอะไรฮะเพราะว่า มันราคาแพง มันราคาแพงเข้าไม่ถึง รู้ว่ามันมีประโยชน์แต่ว่า มันแพงไปหน่อยนะครับก็ เลยมันก็ต้องกินอะไรที่มันถูกลงนะฮะ
ผักบุ้งไฟแดงครับมาไวๆไฟแดงพรึบ ฮะผักบุ้งไฟแดงนี้ต้องรีบกินนะฮะสั่งไวๆได้แล้วแป๊บเดียวก็หมดนะฮะมูลค่าไม่เยอะแต่ก็สร้างความสว่างแวบได้ทันทีเช่นกันคือประชาชนทุกคนกินได้สัมผัสได้นะฮะแต่ก็ยังห่วงนะฮะเพราะเมนูอาหารเนี้ยมันพัฒนาทำให้คนอื่นๆมามีส่วนร่วมในเมนูของตัวเองได้มากน้อยแค่ไหนอย่างไรครับ ผมคิดว่าประชาชนต้องมีสิทธิ์เลือก ผู้ที่จะมารับดำเนินการบนหลังคาบ้านเราได้ ต้องมีส่วนร่วมนะฮะที่จะพิจารณาความเหมาะสมของตัวเองได้นะครับไม่ควรขีดเส้นว่าจะได้ประหยัดอะไรต่างๆเท่านี้ไม่งั้นก็คือว่ามันถูกกำหนดมาจากรัฐนั่นเองครับแล้วพรรคการเมืองหลายๆพรรคก็เปิดพื้นที่ที่จะสื่อสารตรงนี้ออกมา แต่ถ้าถามว่าการแก้ไขปัญหาค่าไฟฟ้าหรือปัญหาไฟฟ้าหรือกิจการไฟฟ้าของประเทศไทยเชิงระบบหรือทั้งระบบเนี่ยอันนี้เป็นแค่ปลายน้ำหรือปลายเหตุมากกว่า เพราะว่าต้นเหตุที่แท้จริงที่สำคัญมากก็คือการวางแผนการผลิตพลังงานไฟฟ้าของประเทศไทยเนี่ยมีความผิดพลาดหรือไม่
ที่จริงพอมีข้อมูลที่เคยเข้าเวทีที่ไทย PBS ร่วมเวทีเขาด้วยนะว่าที่จริงไฟสำรองเนี่ย ของการไฟฟ้าเนี่ยเกินความจำเป็นเนี่ย มันเกินไปอ่ะแทนที่สมมติว่าสำรองไว้สัก 20-30% เนี่ยกลายเป็นสำรองถึง 40-50% เพราะฉะนั้นถ้าจะลดตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะดีมันจะทำให้ค่าไฟฟ้าลดลงหรือไม่อันนี้ผมตั้งข้อสังเกตไว้อย่างนี้นะครับเพราะว่าการสำรองไฟฟ้าเนี่ยมันมากไปครับ
ค่าไฟณจุดนี้เนี่ยหรือสถานการณ์ของปัญหาพลังงานณจุดนี้มันคือคำตอบ โดยไม่ต้องไปหางานวิจัยที่ไหนเลยเพราะว่าประชาชน 12 ล้านครัวเรือนเนี่ยกำลังรับความทุกข์ร่วมกันแล้วจะเห็นด้วยว่า เงินมันไหลไปอยู่ที่เดียวก็คืออยู่ไปที่ธุรกิจพลังงานจนทำให้ธุรกิจพลังงานเอกชนบางรายรวยติดอันดับ อยู่ในกลุ่ม 10 อันดับของประเทศไทยติดอันดับประเทศแล้วก็รวยติดอันดับโลกแต่ในขณะที่ประชาชนในประเทศของตัวเองเนี่ยต่างได้ลบเคราะห์กันทั่วหน้าในเรื่องของภาระของค่าไฟที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ครับมันสะท้อนให้เห็นว่าการกระจายโอกาสการกระจายอำนาจทางการเงินการกระจายความผาสุกร่วมกันเนี่ยมันยังขาดแคลนมากในเรื่องของพลังงานครับ
นโยบายเด็ดจานต่อไปเป็นของใคร พบกัน EP หน้าครับ